สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ที่ทุกๆคนเห็นอยู่นี้ก็คือดอกคาลานะคะ ชื่อมันคล้ายๆกับคาล่าหมาต้อยก็เลยมาถ่ายได้หน่อยพอดีโอป้าบอกว่าดอกนี้คือดอกคาลานะคะ ไม่รู้ว่า ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ นะคะมาต้อยก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าชื่อเหมือนคาลานะคะ เหมือนคาลาลูกสาวของม้า นะก็เลยมาถ่าย สีสวยสดงดงามนะคะ มีสีชมพูนะคะ สีแดง แดงก่ำแดงออกน้ำตาลเลยนะคะ นะคะ ออกชมพูแล้วก็ออกเป็นสีส้มเนาะ ส้มอมแดงนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ลักษณะถ้าเป็นบ้านเราปลูกก็คือไม้มงคลไม้ประดับเนาะ สวยงามนะคะ คาร่ามาดูหน่อย ดอกคาลานะคะ
คาร่า
ใช่ ดอกชื่อเหมือนลูกเลยนะ ใช่ป่ะคะลูก
ไง
อืม สวยงามค่ะ สวยงามนะ ไม่รู้ว่าบ้านที่บ้านเราจะมีหรือเปล่าเนาะ ลักษณะแบบนี้ ไม่รู้ที่บ้านเรามีหรือเปล่า ใบมันก็ลักษณะคล้ายๆกับใบขิงใบข่าใบ หลายๆใบเนาะ ด่างๆนิดๆนะคะ ใบจะด่างๆเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นไม้ประดับ ภูด่างอะไรหรือเปล่า เหมือนใบเหมือนต้นข่านะ ใบข่านะมาตัวว่านะ แต่ใบข่ามันจะเล็กๆยาวๆหน่อยเนาะ คาร่าขยับมาตรงนี้ลูก มาใกล้ๆมาอยู่กึ่งกลางต้นไอ้ดอกคาลานี่ลูก คาร่าก็กินขนมใหญ่เลยค่ะ สวยงามไม่เบื่อ
Carla, wo ist denn die Oma? Vielleicht Toilette, ne?
นะคะ ชมความงามของดอกคาลากันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคาร่าและหมามาต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย